สวัสดีค่ะ ทุกคนทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่มาดามบ้านนาสวีเดนนะคะ วันนี้วันมีเรื่องที่อยู่ในสวีเดนแล้วมีความประทับใจมากๆ อยากเล่าให้ทุกคนได้รับชมนะคะ ก็คือเรื่องของสถาบันครอบครัวค่ะ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้นะคะ ถ้าเรายังไม่รวย พอที่เราจะหยุดอยู่บ้านสบายๆ ไม่ว่าใครก็ตาม ต้องทำมาหากินกันทั้งสิ้นแหละค่ะ วันนี้วันก็เดินทางจากสวีเดนเข้าออสโลเมืองหลวงประเทศนอร์เวย์ ก็ต้องมาทำมาหากินเหมือนกันจ้า โอ้โห ทุกคนจ้า หิมะตกมาอีกรอบแล้วค่ะ ส่วนเราก็ เดินมาถึงที่ทำงานแล้วนะคะ ตอนรอรถเมล์ยัง หิมะยังไม่ตกเลยค่ะ วันนี้ก็น่าจะตกขาวฟูกันเลยนะคะ รอชมบรรยากาศตอนเย็นค่ะ จะสวยไหมเนาะ เวลาเห็นหิมะแล้วก็ อากาศมันจะ ไม่หนาวติดลบนะคะ อากาศวันนี้คือศูนย์องศาค่ะ ถ้าวันไหนหิมะตกวันนั้นก็ประมาณศูนย์องศานะคะทุกคน ไปทำงานก่อนจ้า วันมาถึงที่ทำงานแล้วค่ะ ตอนเช้าวันจะมีเวลาทุกเช้า เช้ากว่าคนอื่นทุกวัน ตอนนี้นะคะ ก็ วันทำขนมปัง มากินที่ทำงานค่ะ ทำแบบ แซนด์วิชแฮมชีส วันนี้ก็จะเป็นแฮมชีส แฮมไก่แล้วก็ชีสนะคะ ที่โรงแรมหรือว่าที่ทำงานของ ที่นอร์เวย์เนี่ยสักเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เขาจะมีอาหารให้พนักงาน แต่ว่าเราจะต้องเสียค่าอาหารค่ะทุกคน ส่วนตัววันเองนะคะ อาหารที่เขาทำให้พนักงานกินก็เป็นอาหารฝรั่งที่มัน <laughs> ไม่อร่อย เวลาวันมาทำงานอ่ะ วันอยากได้พลังงานจากอาหารค่ะ คือเวลาเราทำงานเหนื่อยแล้วเราอยากกินอะไรอร่อยอร่อยพูดง่ายๆเนาะ แล้วทีเนี้ยวันก็ ขอยกเลิกอาหารรายการอาหารนะคะ โดยการเลือกที่จะห่อข้าวมากินเองค่ะ เมื่อก่อนนะ วันกินอาหารโรงแรมแล้ววันก็จ่ายเงิน แต่ว่าวันก็ทำอาหารไทยมาด้วย แล้วเพื่อนๆวันก็มาขอชิมอาหารวันทุกวันเลยค่ะ แล้ววันก็ไม่ค่อยกินอาหารฝรั่งจนในที่สุดก็รู้สึกว่าเออเรายกเลิกดีกว่า มันไม่ได้จ่ายค่าอาหารแพงนะคะ เพียงแต่เราไม่ได้กินก็ไม่ไม่จ่ายดีกว่าประมาณนั้น วันก็เลยทำอาหารมากินเอง พอเราเลือกที่จะทำอาหารมากินเอง เราก็ต้องเตรียมกาแฟมาเอง เตรียมขนมปังมาเองด้วยนะคะ ตอนนี้วันก็เมื่อสักเดือนที่แล้ววันมีปัญหาเรื่องของการกินนมสดค่ะ คือทุกคนขออนุญาตที่จะพูดคำนี้ <laughs> ป้าป้าแม่แม่กินข้าวอยู่หรือเปล่า คือวันท้องอืดแล้วก็ผายลมค่ะทุกคนที่มีกลิ่นไม่พึงประสงค์มากๆเลย โอ๊ยเปิดเผยเล่าทุกเรื่องจริงๆ แล้วทีนี้วันก็เลยพยายามหาวิธี แก้ไขปัญหานะคะ ก็อ่านดูในเน็ตตอนนี้ อืม ก็เตรียมกาแฟมาด้วย อ่านดูในเน็ตหลายๆวิธีเขาก็บอกว่าให้ เอ่อ มันอาจจะเป็นที่ระบบย่อย ลำไส้ไม่ค่อยดี ระบบย่อยไม่ค่อยดี ลอง ลองลดการทานอาหารบางอย่าง แล้วหนึ่งในนั้นก็มีนม แล้ววันก็ดูค่ะว่าไอ้รายการอาหารที่เขาว่าอะไรบ้างที่เรากินทุกวัน แล้วเราสังเกตตัวเองอะค่ะ วันเป็นคนชอบสังเกตความผิดปกติของตัวเอง วันก็เลยรู้สึกว่าน่าจะมาจากนมที่เราใส่ในกาแฟ เพราะว่าวันสามีวันต้มกาแฟดำเสร็จแล้ววันจะเทนมสดใส่ค่ะทุกคน แล้วทีเนี้ยวันก็เลยรู้สึกว่าเออน่าจะมาจากเอ่อนมก็เลยลองงดนม ซึ่งวันเป็นคนกินคาปูชิโน่นะคะ ก็คือมีนมมีน้ำตาล วันก็มีพี่หนุ่ยแอดมินจากเพจและช่องมาดามบ้านนาสวีเดนนะคะ พี่หนุ่ยที่น่ารักของวันบอกว่า อยากให้น้องวันลองทานกาแฟกับอ่ากาแฟดำ เพราะมันดีต่อสุขภาพ เห็นดื่มกาแฟเยอะก็เป็นห่วง วันก็ขอบคุณทุกคน ขอบคุณพี่หนุ่ย ขอบคุณทุกคนเลยแหละที่ห่วงห่วงใยวันนะคะ วันก็พยายามลดลดน้ำตาล ตั้งแต่พี่หนุ่ยบอกอะวันลดน้ำตาลก็คือไม่ใส่น้ำตาล แต่ยังใส่นมอยู่ เพราะว่าวันเป็นคนไม่เคยกินกาแฟดำ เคยลองแล้วมันกินไม่ได้ทุกคน แล้วพอมันมีปัญหานี้มาวันลดนม ไม่ใส่นมเลยงดเลยนะคะ เอ้า กินได้เฉย <laughs> ทุกวันนี้นะคะ วันกินกาแฟดำล้วน แต่วันยังใส่มะนาวไม่ได้ เพราะว่าใส่แล้วลองแล้ววันเข้าห้องน้ำแบบ โอ้ดีท็อกสุดยอดมาก อืม ร้อน กาแฟก็ห่อมาจากสวีเดนกันเลยทีเดียวค่ะ ตอนเช้าๆวันก็เลยจะกลายเป็นคนที่มีเวลานะคะ ทุกคน วันก็จะเล่าให้ทุกคนฟังค่ะ เอ่อ มีอย่างหนึ่งที่วันอยากให้ประเทศไทยของเรานะคะ เปลี่ยนแล้วก็ใช้กฎ มันเป็นกฎหมาย แล้วก็มันเป็นกฎ เอ่อ ของสถาบันครอบครัวที่วันชอบมาก เพราะว่าตัววันเองอ่ะมีน้องสาวมันเกิดขึ้นกับครอบครัววันก่อนที่เมืองไทยนะคะ วันต้องขออนุญาตแล้วต้องขออภัยพี่ๆผู้ชายทุกคนที่เมืองไทยด้วยนะคะ วันจะขอบอกว่าเราต้องยอมรับว่าผู้ชายส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีความรับผิดชอบในหน้าที่ของพ่อและสามีที่ดี วันไม่ค่อยอยากเล่าเรื่องครอบครัวจริงๆค่ะ แต่ว่าบางอย่างมันก็เป็นอุทาหรณ์ได้นะคะ คือน้องสาววันน่ะเป็นคนหน้าตาดีสวย สวยกว่าวันเยอะเลยนะคะ แล้วก็ผู้ชายมาชอบเยอะ อย่างวันน่ะไม่มี ไม่มีใครมาจีบเลยที่บุรีรัมย์เนี่ย โอ้โห ไม่ค่อยมีคนมาจีบวันเลยนะคะ ทีนี้นะคะ อ่า ส่วนน้องสาววันเนี่ยจะต่างกัน จะมี โอ้โห คนมาจีบเยอะ เขาเป็นตัวเล็กๆ น่ารักน่ารักสไตล์นั้นนะคะ แล้ววันหนึ่งที่เขาเลือกแต่งงาน เขากลับเลือกผู้ชายที่พวกเราไม่เห็นด้วย วันไม่ชอบ พ่อและแม่ก็ไม่ชอบค่ะ พยายามบอกเขาหลายอย่างนะคะ ไม่รู้เหมือนเป็นมันไปโดนของหรือโดนอะไรก็ไม่รู้ ว่าเราไม่ชอบผู้ชายคนนี้ที่นิสัยเขาไม่ ไม่เป็นมิตรกับคนในครอบครัวนะคะ ทุกคนไม่มีอัธยาศัย อัธยาศัยไม่ดี พูดอย่างนั้นแล้วกันนะคะ วันก็ พูดกับน้องเขยน้อยมากๆเลย วันไม่ชอบเขานะคะ เป็นต้นเหตุที่วันไม่กลับบ้าน แล้วพอน้องสาววันเขาก็ไม่ได้เชื่อ พี่สาวไม่ได้เชื่อพ่อไม่ได้เชื่อแม่เขาก็แต่งงานกับผู้ชายคนนี้ แล้วก็อยู่กินกับผู้ชายคนนี้ในบ้านของเรา บ้านที่มีพ่อและแม่ วันก็เห็นความไม่มีความรับผิดชอบของผู้ชายคนนี้ตั้งแต่ตั้งแต่แรก คือเราก็จะมีผู้ชายในอุดมคติของเราว่า คนที่มีหน้าที่เป็นสามีต้องทำหน้าที่อะไรบ้าง เขาไม่ทำทุกคนไม่มีเลย วันก็รู้สึกแย่ค่ะ จนกระทั่งเขาก็แต่งงานกันมีลูกกัน และสุดท้ายแล้ว เขาก็ไม่ได้รับผิดชอบในหน้าที่ของพ่อที่ต้องจ่ายอะไรต่างๆให้หลาน หลายๆอย่างน้องสาววันก็ยังต้องมาโทรให้วันช่วยในฐานะที่เราก็อยู่ในฐานะที่เราช่วยใครไม่ได้มากมายในเรื่องการเงินมากนัก แล้วก็ถามว่าพ่อของเขาทำอะไรบ้าง ก็ได้ยินเรื่องราวต่างๆมา จนในที่สุดเขาอยู่กันไม่ได้นะคะ หลังจากที่แต่งงานจนลูกคนโตอายุ สิบเอ็ด ขวบ เขาก็หย่าร้างกัน ในวันที่หย่าร้างเลยทำให้เรารู้ว่าผู้ชายคนนี้นะคะ คือความที่วันไม่ชอบเขาอยู่แล้ว แต่ไม่คิดว่าเขาเลว แค่ไม่ชอบนะคะ แต่พอเขาเซ็นใบหย่าให้น้องวันเรียบร้อยแล้ว เราวันได้มารู้ทีหลังว่า เอ้าเลวนี่ <laughs> ทุกคนเขาเอาที่ดินที่บ้านของวันนะคะ ที่วันไม่เคยกลับไปอยู่ แล้วก็ไม่ค่อยไม่เคยกลับไปนอนอีกเลย หลังจากที่วันแต่งงานกับสามีนะคะ วันเลือกที่จะนอนโรงแรม เพราะว่าวันมีทางเลือกและวันมีเงินที่จะจ่ายค่าโรงแรมนั่นเอง และวันไม่อยากเจอหน้าผู้ชายคนนี้ในบ้านนะคะ วันก็เลยไม่ไม่กลับเข้าไปนอนที่บ้าน แล้วก็ทำตัวเหมือนคนไม่มีบ้าน จนในที่สุดก็รู้ว่าอ้าวตัวเองไม่มีบ้านจริงๆ เพราะในขณะที่เขาแต่งงานกันนะคะ เขาก็เอาเอ่อบ้านของวันเนี่ยมันกลายเป็นสินสมรสของน้องสาววัน เพราะว่าบังเอิญว่าบ้านมันติดจำนองก่อนหน้าที่น้องสาววันจะแต่งงานนะคะ แล้วน้องเขาเป็นครูอะค่ะ เขาก็ไปกู้เงินที่จะไถ่ที่บ้านมา พอเขาไถ่มาเสร็จแล้วเขาก็เลยใส่เป็นชื่อเขาไว้ แล้วเขาบอกว่าเดี๋ยววันหนึ่งหนูจะแบ่งให้พี่น้องทุกคน แต่ปรากฏว่าไม่ทัน เขาก็แต่งงานและจดทะเบียนกับผู้ชายคนนี้ใช่ไหมคะ มันก็เลยกลายเป็นบ้านของเรา กลายเป็นสินสมรสของน้องสาววันกับน้องเขย น้องเขยเขาก็เลยเอาที่ดินที่บ้านไปเข้าจำนอง เรารับรู้ว่าเขาเอาไปเข้าจำนองค่ะ เพราะว่าเขาให้เหตุผลว่าเขาจะเอามาซ่อมแซมบำรุงบ้าน แต่ปรากฏว่าไม่เลย บ้านก็พังแล้วก็เละไปเรื่อยๆ ด้วยความที่ไม่มีคนดูแล จนในที่สุดที่เขาหย่าเราได้กลับกลายมารู้ว่าที่เขาเอาที่บ้านเราไปจำนอง เขาไม่เคยไถ่ไม่เคยไถ่ถอนเลยค่ะ แล้วก็จนวันที่เขาเซ็นใบหย่าคือเดือนสุดท้ายที่ธนาคารจะมายึดบ้านเราทุกคน วันแบบความรู้สึกแย่ที่วันมีต่อผู้ชายคนนี้มาเกือบยี่สิบปี มันแย่หนักลงไปเลยเมื่อรู้ว่าเฮ้ยมีลูกมีเมียไม่ดูแล แล้วยังมาผลาญสมบัติเรา คือทำให้เราเรียกว่าสิ้นเนื้อประดาตัวเลยอะค่ะทุกคน วันก็ได้ย้อนกลับมาดูในกฎหมายและสังคมความเป็นอยู่ของคนสวีเดนนอร์เวย์ที่วันรู้จักนะคะทุกคน ความเป็นครอบครัว ความเป็นพ่อ มีกฎหมายคุ้มครองผู้หญิง ถ้าสมมุติว่าเราไปท้องกับใครนะคะ วันก็ไปถามข้อมูลกับสามีวันเพิ่มเติมวันชอบกฎหมายนี้มาก ผู้ชายไม่มีสิทธิ์ทิ้งลูก ไม่มีสิทธิ์ทิ้งความรับผิดชอบค่ะ ไม่ว่าคุณจะไปทำใครท้องก็ตาม คุณจะต้องรับผิดชอบ ถ้าคุณเป็นคนดีจริงขึ้นศาล ศาลจะ แล้วผู้หญิงมีงานทำ เขาจะบังคับให้คุณจ่ายค่ารับผิดชอบ ห้าสิบห้าสิบ แต่ถ้าผู้หญิงไม่มีงานทำแล้วจำเป็นต้องดูแลลูก เช่นลูกเป็นแบบขออภัยนะคะ ลูก ลูกไม่สมบูรณ์อะไรแบบเนี้ย ต้องได้รับการดูแลจากแม่มากๆ คือแม่ต้องดูมากๆอะไรประมาณนั้น แล้วพ่อผู้ชายคือไข่แล้วทิ้งไม่รับผิดชอบ ผู้ชายจะต้องจ่ายค่ารับผิดชอบในครอบครัวมากกว่าผู้หญิง หรือผู้ชายบางคนต้องการจะตัดปัญหาเหมือนอย่างที่สามีวันเขาเลือกนะคะ ก็คือเขา ต้องรับผิดชอบในความเป็นพ่อที่จะต้องจ่ายมากกว่าแม่ เพราะเขายอมที่จะจ่าย แล้วก็ออกมาทำงานส่งเงินไปให้ภรรยาที่เขาเคยมีลูกด้วยนะคะ ก็จะเป็นแบบเนี้ย แต่กฎหมายจะบังคับว่าใครเป็นพ่อคนนั้นจะต้องรับผิดชอบลูกนะคะ ใครเป็นคนทำให้เด็กเกิด คนนั้นจะต้องรับผิดชอบ คุณจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ คุณจะอ้างไม่ได้ว่าคุณติดหนี้ คุณจะอ้างไม่ได้ว่าคุณไม่มีเงิน ไม่ได้ค่ะทุกคน ทุกคนต้องรับผิดชอบ ผู้ชายต้องรับผิดชอบในเด็ก และที่เขาทำให้เกิดมา ซึ่งวันย้อนกลับไปดูที่ไอ้ อดีตน้องเขยเนี่ยนะคะ ว่ารู้สึก เฮ้ย วันไม่เคยเจอผู้ชายคนไหน แย่เท่านี้มาก่อน ทิ้งลูกค่ะ รับผิดชอบลูกแบบ อดอดอยากอยากค่ะ โดยคำที่เขาพูดว่าทำดีที่สุดแล้ว บางวัน ลูกไม่มีเงินไปโรงเรียนค่ะ ลูกไม่มีเงินซื้อชุดนักเรียนไปเรียนค่ะ ลูกไม่มีข้าวกินค่ะทุกคน พ่อก็เป็นครูนะคะทุกคน แม่ก็เป็นครูค่ะทุกคน ทั้งพ่อและแม่ต่างก็อ้างเหตุผลว่าตัวเองมีหนี้เยอะค่ะ อันนี้คือสังคมที่มันทำให้สถาบันครอบครัวของประเทศไทยนะคะ โดยเฉพาะ คนที่บอกว่าเราเป็นคนจนเราไม่มีเงิน และเขาก็ส่งข้อความสุดท้ายมาหาวันนะคะ ไอ้ อดีตน้องเขยเนี่ยนะคะว่า ป้ามีเงินป้าก็ช่วยเลี้ยงหลานหน่อย ป้ามีเงินป้าป้าก็จ่ายหนี้ไปเถอะที่บ้าน นะ เลวมากค่ะทุกคน ซึ่งเราจะมาทำนิสัยแย่ๆเลวๆในฐานะที่เป็นพ่อเราไข่เราทิ้งที่เมืองนอก ไม่ได้นะคะ คุณจะถูกกฎหมายเล่นงานและบังคับให้คุณต้องรับผิดชอบในฐานะที่คุณทำให้เด็กคนหนึ่งเกิดขึ้นมา วันอยากให้ประเทศไทยเปลี่ยนกฎหมายให้มันเข้มแข็งแบบนี้ค่ะ คนที่เป็นพ่อและคนที่เป็นแม่ไม่มีสิทธิ์ทิ้งลูก คุณเป็นคนทำให้เด็กเกิด ทั้งคนที่มีหน้าที่เป็นแม่ที่ไม่รับผิดชอบลูก และคนที่มีหน้าที่เป็นพ่อที่ไม่รับผิดชอบลูก กฎหมายไทยคะ เข้มแข็งและจัดการกับคนพวกนี้ให้ได้เถอะค่ะ สงสารเยาวชนและเด็กที่กำเป็นกำลังสำคัญของชาติที่จะเติบโตมาในอนาคต อยากให้ทุกคนได้เห็นจริงๆว่าเด็กตามบ้านนอก เด็กตามต่างจังหวัดนะคะ เขาอยู่เขากินยังไงที่พ่อแม่ทิ้งเขาเอาไว้ให้ตาให้ยายให้ปู่ให้ย่าเลี้ยง เขามีชีวิตความเป็นอยู่อย่างไง ไม่ได้บอกว่าเด็กทุกคนโตมาแล้วจะไม่มีอนาคตที่ดีนะคะ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเด็กคนไหนจะมีความรับผิดชอบด้วยตัวเอง มีสามัญสำนึกด้วยตัวเองที่ดี และได้รับการเลี้ยงดูอบรมสั่งสอนที่ดี แต่ว่าโอกาสของเด็กทุกคนเขาควรจะได้เท่าเทียมกันค่ะ ทั้งคนที่เป็นพ่อที่เป็นแม่ และหน่วยงานที่มีส่วนร่วมในการพัฒนาเยาวชนให้เกิดขึ้นมาเป็นเด็กที่มีคุณภาพในอนาคตนะคะ กระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงสาธารณสุข สถาบันครอบครัว ก็ควรที่จะร่วมมือกันให้ความสำคัญเกี่ยวกับเด็ก ที่สวีเดนและนอร์เวย์และยุโรปทุกประเทศนะคะ เขาให้ความสำคัญกับเด็กเยอะมากๆ โดยเราสามารถพูดได้เลยว่าเวลาเด็กเกิดมาแล้วเป็นลูกของรัฐบาล เรามีหน้าที่แค่ผลิตและเลี้ยงค่ะ รัฐบาลจะดูแลและให้คุณภาพชีวิตที่ดีที่สุดอย่างเท่าเทียมกัน ไม่ว่าคุณจะเป็นลูกคนจนหรือคนรวย คุณจะได้รับสาธารณสุขทางด้านสุขภาพและยาเท่าเทียมกัน ได้รับการศึกษาเท่าเทียมกัน มีเงินอุดหนุนค่าเลี้ยงดูเท่าเทียมกัน เด็กทุกคนจะได้รับคุณภาพชีวิตเท่าเทียมกัน อยากให้ประเทศไทยเป็นแบบนี้ ฝากหน่วยงานรัฐบาลและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องพัฒนาคุณภาพชีวิตด้วยค่ะ อย่างน้อยให้ความสำคัญและให้ความรับผิดชอบกับคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ต้องรับผิดชอบในเด็กที่เขาเลี้ยงดู และทำให้เกิดขึ้นมานะคะ นี่ก็คือประสบการณ์ในชีวิตของวันเอง ซึ่งอยากจะเล่าให้ฟังทุกวันนี้ไออดีตน้องเขยเขาก็หย่าร้างกับน้องสาววันไปแล้ว ตอนนี้เราก็เรียกร้องอะไรเขาไม่ได้ค่ะ อยู่ที่สามัญสำนึกอย่างเดียวเลย หนี้สินที่เขาทิ้งไว้ให้พวกเราก็คือประมาณหนึ่งล้านกว่าบาทนะคะ ที่เขาเอาบ้านของเราไปจำนอง แล้วก็ปล่อยให้หลุดจำนองจนธนาคารฟ้องร้องที่จะยึด แล้วก็ลูกสองคนที่ทิ้งไว้ให้น้องสาววันเป็นคนดูแลคนเดียวนะคะ ทุกคน โดยที่เด็กๆมีคุณภาพชีวิตที่ไม่ได้ดีเท่าที่เขาควรจะได้นะคะ นี่ก็คือมันมีผลทั้งหมดค่ะ ทั้งสถาบันครอบครัว ทั้งคนเป็นพ่อเป็นแม่ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ทุกคน ฟังแล้วเศร้าใจเนาะ ในฐานะป้านี่ป้าก็เศร้าใจหนักมากๆเลยค่ะ ก็ช่วยเหลือได้เท่าที่วันช่วยได้ เพราะวันขอบอกจริงๆค่ะว่าวันอยู่ในฐานะที่วันช่วยเหลือทางด้านการเงินให้กับใครไม่ได้เลย เพราะว่าแค่ตัวเอง วันก็มาแต่งงานกับผู้ชายฝรั่งที่เขาก็ไม่ได้มีเงิน เราสองคนต้องทำงานช่วยเหลือกัน แล้วก็เอาเงินตรงนี้มาดูแลชีวิตของเราสองคน ซึ่งเราสองคนไม่มีลูกนะคะ ซึ่งเราจะต้องวางแผนชีวิตสำหรับตัวเองไว้อย่างน้อยตอนแก่ไป ก็ไม่เป็นภาระให้กับใคร เราสามารถดูแลตัวเองได้จนตาย นั่นคือเป้าหมายในชีวิตของวัน วันนี้ก็เล่าเรื่องเครียดๆ แล้วก็อาจจะมีประโยชน์กับ ใครก็ตามที่มีส่วนเอามันไปใช้ประโยชน์ได้ แล้วก็ทำให้สังคมไทยมีความน่าอยู่มากกว่านี้ ก็หวังว่า ทุกอย่างจะดีขึ้นในอนาคตของลูกหลานเรานะคะทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคนทุกท่าน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
มาเป็นมาดามบ้านนา
สำหรับช่วงนี้ในช่วงหน้าหนาวนะคะ วันก็ฝากดูกิจกรรม
แห่งพื้นป่าสวีเดน
ส่วนตัวของวันและการเล่าเรื่องแชร์ประสบการณ์การใช้ชีวิตในต่างแดนอยากฟังเรื่องไหนเป็นพิเศษ
เป็นดังแดนสายลมเย็น ร่าเริงชัดเจน
คอมเมนต์ไว้ที่คลิปได้นะคะคลิปออกอากาศ
ดังทานตะวัน
ทุกวัน โปรดกดติดตาม Subscribe ทั้ง
เริงร่าชัดเจน เช่นทานตะวัน
สาม ช่องทาง YouTube Facebook และ Instagram ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคนทุกท่านมากค่ะ
มา
สวัสดีค่ะ
ดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน มาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน เป็นมาดามบ้านนา สายน้ำเห็ดป่า นั่นแสงตะวัน